สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ26 มีนาคม 2566 ครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NWS รายงานการเกิดทอร์นาโดในภูมิภาคทางตะวันตกของรัฐมิสซิสซิปปีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยครับเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 โดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดคือเขตชาคีและเขตฮัมฟรีย์นะครับรายงานเบื้องต้นจากสื่อท้องถิ่นระบุจำนวนผู้เสียชีวิตจากทอร์นาโดในครั้งนี้โดยเฉพาะในรัฐมิสซิสซิปปีมีอย่างน้อย 21 รายอย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากฝ่ายใดว่าจำนวนผู้เสียชีวิตดังกล่าวเป็นผลจากทอร์นาโดเพียงลูกเดียวหรือว่าจากทอร์นาโดหลายลูกรวมกันเนื่องจากมีรายงานว่าภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นมีทอร์นาโดพัดผ่านบริเวณดังกล่าวอย่างน้อย 11 ลูกด้วยกันขณะที่บ้านเรือนและสถานประกอบการธุรกิจรวมมากกว่า 100,000 แห่งในรัฐอลาบามารัฐมิสซิสซิปปีและรัฐเทนเนสซีไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้โดยพื้นที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือรัฐอลาบามานะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็จะเห็นว่าเกิดความเสียหายอย่างหนักหน่วงโดยเฉพาะในรัฐมิสซิสซิปปีนะครับจากเหตุทอร์นาโดที่เข้าถล่มซึ่งบอกว่ามีอย่างน้อย 11 ลูกด้วยกันสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับเวลานี้ต้องบอกว่าเกิดเรื่องของภัยพิบัติในหลายรัฐด้วยกันก่อนหน้านี้ในแคลิฟอร์เนียนั้นก็ปรากฏการณ์เรื่องของฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำท่วมอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากเช่นเดียวกันแล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เกิดเรื่องของทอร์นาโดเข้าถล่มในหลายพื้นที่พร้อมกันกว่า 10 ลูกซึ่งก็ไม่ค่อยเกิดบ่อยครั้งนักสำหรับเรื่องของสภาพอากาศลักษณะแบบนี้นั่นก็คือแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยครับที่เรียกว่าแปรปรวนอย่างหนักความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอีกนานรวมถึงเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่ถูกตัดขาดกว่าที่จะสามารถซ่อมแซมได้เพราะว่าเวลานี้บ้านเรือนและก็สถานประกอบการธุรกิจต่างๆกว่า 100,000 แห่งนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้โดยเฉพาะในรัฐอลาบามานะครับรัฐมิสซิสซิปปีและก็รัฐเทนเนสซีซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเลขความเสียหายที่เกิดขึ้นในการสูญเสียในครั้งนี้เนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันกับเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็กับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ท่านจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆครับที่เราได้เกาะติดจากทั่วทุกมุมโลกนำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันซึ่งหากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามก็ให้กดรูปกระดิ่งเอาไว้เพราะว่าเวลาเราโพสต์ข่าวนั้นเนี่ยครับข่าวก็จะไปเด้งหน้าจอของท่านนะครับเพื่อให้ท่านรับทราบว่าวันนี้ตอนนี้มีข่าวใหม่ให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบได้ติดตามครับ